สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับที่กดติดตามในช่อง ก้องเตอร์เด็กเลี้ยงวัวทำสวนทุเรียนต้นน้อยครับเพื่อนเพื่อนปีปีครับ วันนี้ครับอากาศดีครับบ้านผมเดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ครับครับบ่ายสองนะครับตอนนี้คนโปรดตกเต็ดไปครับ นี่ก็ในต้นของผมครับที่เคยถ่ายคลิปให้เพื่อนเพื่อนได้รับชมมันครับ ที่ว่าลมต้นยางอายุตามปีกว่า ปลูกทุเรียนนะครับวันนี้ก็ ป้านไป โรคน้ำเดือนได้เลยนะผมว่า ครับปลูกเลยวันพืชมงคลนะครับเด็กปลูกไปนี่ครับนี่ครับผมก็เพิ่งตัดหญ้าไปครับ นะนี่ผมก็เพิ่งตัดหญ้าไปผมช่วงนี้ยังไม่จีดนะครับ แต่ว่า หน้าฝนมาเนี่ยผมจะขึ้นมาจีดนะครับเพราะว่าเราก้าวมาดูแลต้นนี้ มัน ปลอดภัยในเรื่องของสัตว์มีพิษนะครับหรือว่าบางทีก็ มันดูแลหายครับพอถ้ารกแล้วเราลำบากครับของผมเพลงนี้เป็นทุเรียนเล็กครับ นี่ครับยังไม่ได้เดินระบบน้ำเต็มที่ดีครับจ่ายแกระบบปลาปลาปูเก้ากับเพื่อนๆครับเต็งด้านบนนั้นร่องปันลิตรครับด้านหลังนี่ปันลิตร นะครับเปบดำๆนั่นก็เป็นไส้ปีครับผมหลากไส้มาประมาณพัน พันกว่าเม็ดครับ จากนัวกับด้านหน้าปูเก้าด้านหน้านะครับแต่ตอนนี้น้ำมัน น้ำปลามันลงนะครับปองมันปองนี่ผมปองดัดน้ำไว้มันคาดนะครับน้ำเลยไม่มาแต่ช่วงนี้โชคดีครับ กาที่บ้านผมนี่ตื้อว่ายัง มีคนตกอาอยู่ตลอดครับผมไม่ต้องรดครับนี่ครับปลูกเล็กเดือน มิถุนาผมไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้นะก็บางต้นก็ยังต้วยบางต้นก็ไม่ต้วยครับ กับปลูกไปก็ไม่มีต้นไหนตายที่ครับเดี๋ยวผมมาดูต้นนี้กับแตกหยด นะครับตั้งแต่ปลูกไปก็เพิ่ง ฉีดยา ไปหนึ่งครั้งครับเมื่อรอบที่แล้วเดี๋ยวผมทำคลิปให้เพื่อนๆดูนี่ครับ ฉีดไปหนึ่งครั้งนะครับใบมันก็ตั้งเกณฑ์ว่ามัน ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าต่างใบนี่เพิ่งได้ฉีดไปรอบเดียวนะครับแต่หยดเนี่ยมาเมื่อทุกต้นเลยครับ ถ้าว่าได้รดน้ำดีๆเพื่อนๆครับถ้าได้รดน้ำดีๆหรือได้รดน้ำแบบสม่ำเสมอเหมือนต้นเพื่อนก็น่าจะงามกันเลยครับ วันนี้ผมก็พามาบอกเทคนิค เล็กๆน้อยๆครับสำหรับมือใหม่ที่ว่า กำลังปลูกนะครับ ทำยังไงให้โยดแบบนี้มาเร็วนะครับทุเรียนเล็กโยดมาเร็ว นะครับกับผมได้ปุ๋ยรอบนี้ นะครับเป็นรอบที่สองเลยครับหยิบอาเจ็ดเจ็ดครับนี่ครับซื้อมาโลเดียวของผมนะครับซื้อมาโลเดียวเลย นะครับกาทุเรียนก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าต้นครับ นี่ครับเวลาเต้นะครับเพื่อนๆครับนี่เวลาเต้ เดี๋ยวผมให้ดูครับ เวลาเต้ไม่เต้เต้ไม่ต้องมาครับนี่ได้ประมาณนี้ครับนี่ครับ อ่าประมาณ ถ้าว่าตัก จอนโต๊ะนี่ไม่ตึงครับ ก็ประมาณตักหนึ่งจอนจ้าได้ครับนี่ครับได้แบบนี้เลยครับ ว่านไม่ต้องไง ไม่ต้อง ไม่ต้องมาครับ ใส่เรื่อยๆเปื่อนๆครับใส่เรื่อยๆ นะครับนี่ตอนนี้งามครับแต่ว่าถ้าเล่มรุดเลย นี่ครับตอนนี้งามนี่เปื่อนๆดูครับ เดี๋ยวต้องทำตาเล่มไหมครับแมนเดี๋ยวตาเล่มไปที่หยดหยดกาดเหลานะครับนี่ครับ นี่ครับเราใส่ ไปเรื่อยๆกับปุ๋ย ไม่ ใส่แบบที่มาวันได้กลางก็ได้ครับแต่ว่าเราอย่าใส่ให้เยอะนะครับปริมาณเราไม่ต้องใส่ให้เยอะนะครับพอเราใส่เยอะเดี๋ยวทำให้เรา เดี๋ยวทุเรียนมันจะ ทุกปุ๋ยมาเกินก็ไม่ดีนะครับเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ นี่ครับ ใส่ไปได้เรื่อยๆครับเมื่อของผมนี่ อ่ารอบโคนนี้ผมได้ หกตามตามไหมครับ แต่รอบนี้ผมต้องได้อีมาเจ็ดเจ็ดเพราะว่าใบมันนะครับใบมัน ใบมันเริ่มเรื่องนะครับตานนานไม่ไม่เพียงพอนะผมก็เลยต้องใช้เป็น อ่าอีอาเจ็ดเจ็ดครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ตาเล่มนี่เด็กใจเด็กทุเรียนมันยัง อ่ายังยังสู้เด็ดไม่ได้ตอนนี้สู้เด็ดได้เลยครับเริ่มสู้เด็ดได้เลยนี่ครับไม่ต้องเราไม่ต้องใช้เยอะครับ ปุ๋ยนี่ครับ เราโยดไปเรื่อยๆครับที่มาวันเราโยดสักครั้งโยดไม่ต้องหมากับนี่ครับ ดูในมือผมครับนี่ครับ ตามนี้เลยครับแต่ก็ใจไม่ต้องให้ถึงกูนนะครับ ไม่ต้องให้ถึงกูนเนี่ยครับประมาณนี้ เดี๋ยวก็จะกินเดี๋ยวก็จะรากก็จะอ้าไปเองครับ อ่านี่ครับตอนนี้ผมปลูกโตรมครับ รากมาเลยครับ นี่ครับปลูกโตรมเลยพอโตรมตอนไหนนี่แต่โคนมันไม่ช่วยครับ อ่านี่ครับ ไม่ต้องเยอะครับทักโจร โจรโจรจ้าก็ลุยเลยครับนี่ครับเดี๋ยวต้องเอากลวยออกกับตอนนี้ นี่นี่นี่คือยางปลาร่าครับที่ผมโกนตั้งนี่ก็เป็นโค้งเลยนี่ว่าจะจีดหญ้าออกกับจะไม่ยันเดี๋ยวงูได้มาอยู่ล่ะนะครับนี่ก็เปื่อนเปื่อนดูนะครับใบมันเลื่องครับ ใบมันเลื่องต้านานไม่เพียงโป้กับโปได้จี้ตั้งใบรถมันเลยนะครับก็ทำการใส่ปุ๋ยโกนนะครับวันนี้มา มาแต่งงานด้วยครับเลยก็ขึ้นมา ขึ้นมาต้วนด้วยนะครับก็งานแต่งงานอยู่กลางต้วนเลยครับก็เนี่ยครับ ก็กินข้าวงานเต็ดกันเนี่ยครับมาได้โอกาสมาไหวจะจีดยาแต่เล็ก แต่ว่าคนมันตกครับ พอคนตกก็เลยเปลี่ยนเป็นนะครับใส่ปุ๋ยเปลี่ยนเปลี่ยนกับมืดมาแล้วครับ นี่ครับไม่ต้องเยอะครับนี่ ได้เป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวก็ว่าจะ กินเองนะครับมาได้ดูมาดูได้เลยครับหลังจากนี้ครับ การเจริญเติบโตนะครับช่วงนี้ผมยังไม่ออกกล้วยออกนะครับ อ่ากล้วยผมยังไม่ออกเปลี่ยนเปลี่ยนดูกับว่ากล้วยผมเยอะนะครับเพราะว่าผมยังไงเป็นปีเลี้ยงรวมงอกไปก่อนครับนี่ครับนี่ไม่ใจต้องหมัก ตื้อมาลูกเหมือนเพื่อนกินดูได้ไหมมด ไม่ต้องเน้นได้เยอะนะครับได้ให้โปจากนิดโปครับโยดโยดไปครับ นี่ครับนี่ตอนนี้ปลูกโปรมกันเป็นไรครับ นี่ครับทุเรียนปลูกโปรมกันนี่ครับดูแลเหมือนกันเลยว่าการเจริญเติบโตมันไม่ต่างกันครับ นี่ครับ นี่ก็ได้ไปเรื่อยๆครับได้ไปสักทีครับ อืมนี่ครับนี่ตอนนี้ตื่นมาโรยตามทิบบาทครับ จุดนี้ตื่นมาโรยตามทิปหมดครับแต่ตอนนี้ไม่รู้วันปลื้มมันมาตึงใหญ่กว่าก่อนเปื่อนเปื่อนเปื่อนดูครับ ตอนเม็ดเลือดเลยครับกำลังที่จะแตก หยดไหมนี่ครับนี่เราต้องเอาตะเล่มออกแม่นตะเล่มมันตีหยดนี่กาดนี่ครับนี่ตีหยดนี่กาด นะครับก็ต้องเอาตะเล่มออก นะครับ อ่านะครับต้องเอาตะเล่มออกนะครับแม่นหยดมันกาดหมดนะครับ พอหยดก้านหยดดวนก็เป็นปัญหาลักเป็นหน้าอีกหนึ่งปัญหาแล้วครับ อ่านี่ครับช่วยกันตอนนี้ครับ นี่ ตอนนี้ก็ หยดเริ่มมาเลยครับ นี่ครับ จะเห็นว่าผมเจอต้นปั้นนี่ครับไม่เถาครับอายุ บางต้นก็แปดสิบบางต้นก็โรยบางต้นโรยตามบางต้นโรยครับ เพราะว่า ไปเจอคนละร้านครับซึ่งก็ บางร้านก็เลี้ยงเดดไว้เลยครับผมก็คือ ไม่ต้องจ่ายได้เล่มแล้วครับลดในการได้เล่มไปนะครับก็ได้เป็นต้นรอยตามก็ก็ว่าเลี้ยงเดดไว้เร็ว นะครับด้านบนนู้นครับต้นรอยตามเลี้ยงเดดไว้เร็วก็ ผมเอามาตึ้งลงกับมันก็ตู้เดดเลยครับ แต่ตรงเนี้ย ที่เปิ่นเป็นเน้นจ่ายได้เล่มเนี้ยแต่เนี้ยจ่ายต้นแปดสิบบาทครับเอามาไม่ไม่มันไม่ตู้เดดผมกลัวมันตาย ก็ทำการตื้อได้เล่มมาแล้วนะครับแล้วก็มาปักได้เล่มได้แต่พวกเนี้ยเลี้ยงตื้อเลี้ยงเดดมาแล้วนะครับแต่เนี่ยตอนเนี้ย เปลี่ยนจากอาจารย์กินหยดมดโดบโกนครับซึ่งก็เลย อ่าไม่ห้ามแต่ได้ครับนี่วันนี้มาได้ปุ๋ยนะครับไม่เปื่อนเปื่อนดู ครับคนนี้มีความรู้แล้วก็ แนะนำมาได้นะครับปิดตู้กุ้มกระปลอมที่จะ เอามาปรับปรุงใกล้ๆนะครับเปื่อนเปื่อนที่ปลูกไม่ก็ อ่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นครับไม่ใจผมเป็นกูรูหรืออะไรนะครับแต่ว่า อยากให้เอามาแลกเปลี่ยนกันครับประสบการณ์นี่ครับ นี่ครับไม่ต้องได้มาครับ โยนไปที่ฮิตครับ อ่าเที่ยวนี้ไม่แน่ใจได้เลยยังนะครับ เที่ยวนี้ไม่ได้ที่กันเนี่ย จัดจัดไปเลยครับเดี๋ยวมันน่ากินเองครับ นี่ครับโคเทียของการปลูกเนี่ยใต้โรโม่เปื่อนนี่ครับเปื่อนเปื่อนดูนะ แปลงกลางๆนี่ครับเป็นเป็นต้นยางต้นปาล์ม ต้นเตี้ยมนะครับ กิ่งที่ว่าไปกว้างนี้มันจะไม่ต้วยครับกิ่งมันจะงาม อ่ามาต่างเดชนี่ครับเนี่ยโกเทียนะครับ ตอนนี้ไม่ก่อยต้วยแต่ได้ครับช่วงนั้น แรงกับยอดไปเลยนะครับเรื่อง เยอะถ้าว่าเดดดีๆก็ทำการจีดต่างใบนะครับแต่ว่าวันนี้เดดไม่ออกเลยเดดก้นตกเลยแล้ว นะครับกลัวว่ามันปโรจีดเด็ด เดดลงพ้นลงลาวครับก็ทำให้เราเทียบกาปุ๋ยไปแล้ว นะครับเปื่อนๆครับ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาครับ มาบูให้กว้างกันตะคิดแล้วครับ <laughs> อย่ายังปึงเบื่อนะครับนะเราก็ทำกระเทศตัวน้อยครับ น้อยจริงๆนะครับผมนี่ตอนนี้ไม่มีตังค์ซื้อยาเลยครับ เนี่ยก็ ซื้อปุ๋ยทีโลทันทีเลย ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับกด คอมเมนต์มาบูมาติชมกันได้นะครับก็เราทำไปเรื่อยๆครับ ก็หวังคลิปนี้จะเป็นแนวทางสำหรับคนที่กำลังปลูกทุเรียนใหม่ๆนะครับมือใหม่ๆนะครับมือเก่าๆมืออาชีพเราก็ต้องน้อมรับคำติชมของเขาครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับด้านบนนู้นก็งามกันเลยครับเพื่อน มาแล้วครับพ้นครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ